เรื่องราวของพ่อลูกคู่หนึ่ง ที่ต้องเดินทางไปทำธุระในต่างจังหวัด และต้องหาโรงแรมพัก ซึ่งการพักโรงแรมในครั้งนี้เอง ที่นำพาพวกเขาไปเจอกับศพปริศนาภายในห้อง จนพากันอยู่กันไม่ได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า เรื่องใต้เตียง นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณเบียร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับคุณเบียร์และพ่อของเขา เรื่องราวทั้งหมดย้อนกลับไปในช่วงที่คุณเบียร์เป็นวัยรุ่น ตอนนั้นพ่อเขาได้พาเขาไปทำธุระในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ ด้วยความที่จังหวัดนั้นอยู่ไกล หลังจากทำธุระเสร็จ พ่อเลยบอกคุณเบียร์ว่าเดี๋ยวจะหาโรงแรมพักในจังหวัดนี้ก่อน แล้วค่อยออกเดินทางกลับอีกทีพรุ่งนี้ พอขับรถหาโรงแรมไปได้สักพัก ก็ไปเจอกับโรงแรมหนึ่งที่อยู่ในตัวอำเภอ โรงแรมนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก คุณเบียร์บอกว่าเท่าที่ดูก็น่าจะเป็นโรงแรมสองดาว พ่อเดินเข้าไปหาพนักงานแล้วก็ทำการเช็คอิน จากนั้นก็ได้กุญแจห้องมา ซึ่งห้องที่เขาได้จะอยู่ที่ชั้นสี่ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยก็มีพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพ่อ บอกว่าจะช่วยถือของขึ้นไปบนห้อง แต่ด้วยความที่ตอนนั้นของที่เอามาติดตัวก็ไม่ได้เยอะมาก พ่อเลยบอกกับพนักงานว่าเดี๋ยวเขาจะถือขึ้นไปเอง แล้วพ่อกับคุณเบียร์ก็เดินเข้าไปในลิฟต์ สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ พอลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นสี่ ก็เจอห้องที่เขาพักอยู่ตรงหน้าเลย โดยประตูห้องกับประตูลิฟต์จะอยู่ตรงกันพอดี ซึ่งเป็นทำเลที่ไม่ค่อยดีนัก ตอนนั้นทั้งพ่อและคุณเบียร์ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะโรงแรมนี้ก็มีคนพักอยู่หลายคน แล้วรอบๆก็ยังมีชุมชนค่อนข้างเยอะ พอเข้าไปในห้อง ก็เห็นว่าห้องค่อนข้างเล็ก เดินเข้าไปนิดหน่อยก็จะเจอกับเตียงสำหรับนอนสองคน ส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านขวา ถัดจากเตียงไปก็จะมีหน้าต่าง ที่มองออกไปด้านนอกก็จะเป็นระเบียงเล็กๆที่ไม่สามารถเดินออกไปได้ คุณเบียร์ก็ไม่รู้ว่าทางโรงแรมจะทำมาทำไมเหมือนกัน แล้วเวลาก็ผ่านไปถึงช่วงดึก คุณเบียร์กับพ่อรีบทำธุระส่วนตัวแล้วก็ปิดไฟเข้านอน ยังไม่ทันที่จะหลับ ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น เพราะอยู่ๆก็มีเสียงทุบกระจกดังมาจากที่ระเบียงด้านนอก เป็นเสียงทุบที่ดังแล้วก็ย้ำๆอยู่แบบนั้น พ่อกับคุณเบียร์มองหน้ากัน ตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณ คิดว่าน่าจะมีใครมาเคาะหรือเปล่า พ่อเลยบอกคุณเบียร์ว่า เบียร์ไปดูให้พ่อหน่อย ใครมาเคาะดึกๆดื่นๆคุณเบียร์ก็ค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็เดินตรงไปที่หน้าต่างด้านหลัง แต่ปรากฏว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรอยู่เลย แล้วถ้าจะมีคนที่มายืนเคาะ มันก็เป็นไปไม่ได้แน่ๆ เพราะระเบียงด้านหน้ามันไม่สามารถยืนได้ และที่พวกเขาอยู่ก็คือชั้นสี่ คุณเบียร์เลยรีบกลับไปที่เตียงแล้วก็บอกพ่อว่า พ่อ ไม่รู้เสียงอะไรเหมือนกัน ผมออกไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆนะครับ คุณเบียร์บอกว่าสีหน้าพ่อตอนนั้นแกดูไม่ค่อยสบายใจ แต่แกก็บอกคุณเบียร์เพื่อไม่ให้คุณเบียร์เครียดว่า สงสัยจะเป็นผี ดีเลยพรุ่งนี้หวยออก ถ้าเจอพ่อจะถามว่าเลขออกอะไร แล้วพรุ่งนี้เบียร์อยากกินอะไรก็บอกพ่อได้เลยนะ แล้วพ่อก็ขำแห้งๆซึ่งคุณเบียร์ก็รู้ดีว่าพ่อเขาเองก็เริ่มกลัวเหมือนกัน พ่อบอกคุณเบียร์ว่าให้รีบเข้านอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า แล้วคุณเบียร์ก็มานอนบนเตียงอีกครั้ง ตอนนี้เสียงข้างนอกก็เงียบไปแล้ว แต่ในระหว่างที่เขาเคลิ้มๆกำลังจะหลับ ในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แล้วรอบนี้ไม่ได้มาจากระเบียงแต่กลับมาจากใต้เตียง คุณเบียร์กับพ่อถึงกับสะดุ้งทั้งสองคนลุกขึ้นมานั่งบนเตียงอีกครั้งยังไม่ทันที่จะพูดอะไรก็มีเสียงทุบมาจากใต้เตียง รอบนี้ดังชัดมากๆเป็นเสียงที่ดังมาจากใต้เตียงแน่ๆพ่อพูดกับคุณเบียร์เสียงดังเลยว่าเบียร์ ลุกลูก ทั้งสองคนรีบลุกมายืนอยู่ข้างๆเตียง แล้วพ่อก็บอกให้คุณเบียร์ยกฟูกที่นอนออก พอยกปรากฏว่าด้านล่าง มีแต่แผ่นไม้อัดใหญ่ๆสองแผ่นวางอยู่ แล้วจังหวะนั้นเองก็มีเสียงเคาะมาดังขึ้นอีกครั้ง จนแผ่นไม้อัดกระเทือนออกมาอย่างเห็นได้ชัด ตอนนั้นพ่อก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นผี คิดว่าคงเป็นตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างใน พ่อเลยบอกคุณเบียร์ว่าให้เปิดไม้อัดมาดู จะได้รู้ว่าข้างในมันมีตัวอะไรกันแน่ คุณเบียร์ค่อยๆเอามือไปจับไม้อัด แล้วเขาก็รีบยกไม้อัดขึ้นอย่างเร็ว สิ่งที่เจอทำให้พ่อกับคุณเบียร์ตกใจมาก เพราะว่าสิ่งที่อยู่ใต้เตียงมันไม่ใช่สัตว์ แต่มันเป็นศพของคน แล้วก็เป็นศพที่ตายแล้วในสภาพขึ้นอืด พ่อรีบจับมือคุณเบียร์แล้วก็บอกว่าเบียร์วิ่ง จากนั้นพ่อก็รีบไปคว้ากุญแจรถและกุญแจห้อง ก่อนที่ทั้งสองคนจะวิ่งไปตรงที่หน้าประตู แต่ทันทีที่พ่อเปิดประตูออก แทนที่พ่อจะรีบออกไป พ่อกลับยืนนิ่งๆเหมือนตกใจกับอะไรบางอย่างหน้าประตู คุณเบียร์ก็งงๆเลยถามพ่อไปว่า พ่อ ทำไมไม่ออกไปล่ะ แต่พ่อก็ยังคงเงียบ พ่อรีบกลับเข้ามาในห้องแล้วก็ปิดประตูเสียงดัง ในตอนนั้นเอง คุณเบียร์และพ่อมองกลับไปที่เตียงจุดที่เขาเห็นศพเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีศพอยู่แล้ว พ่อรีบพาคุณเบียร์เข้าไปซ่อนข้างในห้องน้ำ ด้วยความที่ห้องน้ำค่อนข้างแคบทำให้ตอนที่เข้าไปคุณเบียร์เผลอสะดุดล้มขาไปฟาดกับพื้นห้องน้ำจนเลือดไหล แล้วเหมือนว่ากระดูกขาเขาจะหัก คุณเบียร์บอกว่า ความรู้สึกเขาตอนนั้นเขาไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยแต่เขารู้สึกชามากกว่า และตอนนี้เขาเองก็กลัวไปหมดจนลืมความเจ็บไปแล้ว ส่วนพ่อที่ดูแล้วก็กลัวไม่ต่างจากคุณเบียร์ พ่อก็พยายามตั้งสติ แต่ไม่ทันไร ก็มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นมาอีกครั้ง เป็นเสียงที่เคาะทีๆประมาณห้าครั้งแล้วก็หยุด สักพักแล้วก็เคาะอีก พ่อบอกคุณเบียร์ว่าไม่ต้องกลัว อยู่ตรงนี้ไปก่อน แล้วพ่อก็สังเกตเห็นว่า ขาคุณเบียร์เหมือนจะเริ่มบวม พอกระดูกน่าจะหัก ระหว่างนั้นพ่อเลยไปหักราวผ้าม่านออก แล้วก็ฉีกผ้าม่านออกมาเป็นเส้นๆ พร้อมกับพันไปที่ขาของคุณเบียร์เพื่อดามขาเอาไว้ พอพันเสร็จ จากเสียงที่ดังมาจากหน้าประตูห้อง ตอนนี้กลับมาดังอยู่ที่หน้าห้องน้ำแทน เป็นเสียงทุบเหมือนจะเข้ามาข้างในให้ได้ เสียงดังแบบนั้นประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วก็เงียบไป ระยะเวลาตอนนั้นประมาณยี่สิบกว่านาที แต่คุณเบียร์บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่ามันยาวนานมากๆ ทั้งพ่อและคุณเบียร์ยังคงรอดูเหตุการณ์อยู่ในห้องน้ำ แต่แล้วไม่นานก็มีเสียงตะโกนมาจากด้านนอกดังขึ้น พี่ พี่ครับ เป็นอะไรกันหรือเปล่าครับ พ่อคุณเบียร์ดูระแวงไปหมด ไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงคนหรือเสียงผี พ่อคุณเบียร์เลยบอกว่า เดี๋ยวเบียร์รอพ่ออยู่ตรงนี้ก่อน พ่อจะออกไปดูเอง แล้วพ่อก็ค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำออกไป พ่อมองดูทางซ้ายแล้วก็ขวา เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว พ่อเลยค่อยๆเปิดประตูหน้าห้อง ปรากฏว่าเสียงที่เรียกพ่อเมื่อกี้ก็คือเบลบอย เขารีบถามพ่อว่ามีอะไรผมช่วยไหมครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนคนล้ม พ่อเห็นแบบนั้นก็ดีใจมากเลยเล่าสิ่งที่เจอมาให้เบลบอยฟัง เบลบอยเลยบอกว่า เอาแบบนี้แล้วกันพี่ พี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมว่าพี่ลงไปตั้งสติข้างล่างก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมช่วยหยิบของให้ เบลบอยก็เข้าไปในห้องแล้วก็ไปช่วยเอากระเป๋าออกมา ส่วนพ่อก็เข้าไปประคองตัวคุณเบียร์ ทั้งสองคนค่อยๆเดินออกมาจากห้องแล้วตรงไปที่ลิฟต์ ส่วนเบลบอยก็ยืนกดลิฟต์ให้ ทันทีที่ลิฟต์เปิด พ่อกับคุณเบียร์ก็รีบเข้าไปทันที แต่แทนที่เบลบอยจะเข้ามาด้วย เขากลับยืนอยู่หน้าลิฟต์แล้วก็เอากระเป๋าวางไว้ข้างใน จากนั้นเขาก็หันมาหาพ่อแล้วก็พูดว่า พี่ ผมช่วยพี่ได้เท่านี้นะครับ แล้วร่างของเบลบอยก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าของพ่อและคุณเบียร์ ตอนนั้นทั้งสองคนได้แต่ยืนช็อก นั่งมองประตูลิฟต์ค่อยๆปิด แล้วลิฟต์ก็ลงไปถึงชั้นล่าง พ่อรีบพาคุณเบียร์เดินออกมา แล้วตรงไปที่หน้าฟรอนต์ทันที ตอนนั้น พ่อเดินไปโวยวายกับพนักงาน แต่ด้วยความที่ขาคุณเบียร์เองก็เจ็บ พ่อเลยต้องพาคุณเบียร์ไปที่โรงพยาบาลก่อน และหลังจากที่หมอดูอาการของคุณเบียร์เรียบร้อยแล้ว พ่อก็ให้คุณเบียร์นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อน ส่วนพ่อตอนนั้นเขาบอกว่าพ่อดูโกรธมากๆ พ่อตัดสินใจขับรถไปที่โรงแรมแล้วก็ไปโวยวายกับพนักงาน ถามว่าในโรงแรมนี้มันเกิดอะไรขึ้น ในห้องที่เขานอนมันมีอะไร พยายามคะยั้นคะยอให้พนักงานเล่ามาให้หมด แต่พนักงานเหมือนจะไม่ยอมบอก เขาได้แต่ปฏิเสธว่า ผมไม่รู้จริงๆ ผมเพิ่งมาทำงานนะพี่ และโรงแรมนี้ก็เปิดมายี่สิบห้าปีแล้ว ตอนนั้นตีห้ากว่าๆพ่อเหมือนจะไม่ยอมเลยโทรหาเพื่อนของพ่อที่เป็นคนมีอิทธิพลในจังหวัดนั้น แล้วไม่นานเพื่อนพ่อก็มาหา แล้วพ่อก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ตอนนั้นพ่อรู้ดีว่าเรื่องพวกนี้ มันไม่สามารถเอาเรื่องกับโรงแรมได้อยู่แล้ว แต่เพื่อนพ่อก็มีคนรู้จักคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ เลยโทรไปถามเขาดูว่าโรงแรมนี้มันเคยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า และทันทีที่เขาได้ยินชื่อโรงแรมเขาก็บอกเลยว่า ไปพักโรงแรมนี้มาเหรอ ไม่รู้เหรอโรงแรมนี้มันมีคนตาย ก่อนหน้านี้มีคู่รักชายรักชายเข้ามาเปิดห้องในโรงแรม แล้วเหมือนจะทะเลาะกันจนทำให้ฝ่ายถึงขั้นบีบคอ จนอีกคนเสียชีวิต แล้วก็เอาผ้าคลุมเตียงมาคลุมศพเอาไว้ จากนั้นก็เอาศพไปยัดไว้ใต้เตียงเพื่ออำพราง แต่ระหว่างที่กำลังอำพรางศพอยู่นั้น ก็มีเบลบอยเดินเอาอาหารที่พวกเขาสั่งขึ้นมาส่ง หลังจากเบลบอยเห็นเขาเองก็ตกใจ ทางผู้ชายคนนั้นเลยบอกเบลบอยไปว่า เดี๋ยวเขาจะให้เงินก้อนหนึ่ง แล้วให้เบลบอยช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ซึ่งเบลบอยพอเห็นจำนวนเงินเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะเขาเองก็จำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกัน แต่ผู้ชายคนนั้นก็ได้บอกมาอีกว่า วันนี้จะให้หนึ่งก้อนก่อน อีกก้อนพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเอา หลังจากที่เบลบอยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ผู้ชายคนนั้นก็รีบเช็คเอาท์ออกไป วันถัดมาพนักงานเห็นว่าเจ้าของห้องไม่ยอมเช็คเอาท์ออกสักทีเลยขึ้นไปดู ก็ไปเจอศพที่อยู่ใต้เตียง เลยต้องรีบเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยจัดการ แล้วไปดูแลคดีตามหาฆาตกรต่อ หลังจากที่ศพถูกเอาไปแค่วันเดียว วันถัดมาก็เกิดเรื่องขึ้นอีก เพราะเบลบอยที่รับเงินสินบนไป ตอนนี้เขาตัดสินใจผูกคอตายเสียชีวิตอยู่หน้าห้อง โดยในโรงแรมนี้ ด้านหน้าทางเข้าจะมีท่อสีแดงที่เป็นท่อสำหรับแก๊สดับเพลิง เบลบอยได้เอาเชือกไปผูกคอตายตรงนั้น แล้วข้างๆตัวเขาก็มีจดหมายลาตายเขียนไว้อีกว่า ผมรู้สึกผิด ที่ผมทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องมีคนตายในห้อง ทั้งๆที่เรื่องมันเกิดขึ้นต่อหน้าผม ผมเสียใจมาก และรู้สึกผิดที่ช่วยคนไม่ดีแบบนี้ ตำรวจเลยสันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะเหตุผลนี้เขาเลยฆ่าตัวตาย ซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ดังมากๆในช่วงนั้น และโรงแรมนี้ก็ยังคงเปิดอยู่จนถึงปัจจุบัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่คุณเบียร์ได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ